Generation ใหม่
สวัสดีครับสำหรับรถที่อยู่ข้างๆของผมตอนนี้ก็จะเป็น Next Gen Everest นะครับสำหรับ Next Gen Everest เนี่ยจะเป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งมาเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์นะครับ รุ่นที่อยู่ข้างๆเราเรียกว่าเป็น Next Gen Everest รุ่น Titanium Plus 4x4 นะครับหรือก็คือเป็นรถรุ่นท็อปสุดของตัว Next Gen Everest นั่นเอง รุ่นนี้นะครับก็จะมีการตกแต่งภายนอกที่พิเศษที่สุดนั่นก็คือในเรื่องของความหรูหราทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเรื่องของโครเมียมทั้งหมดรอบคันนะครับแล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆที่เป็นจุดเด่นของรถทั้งหมด มากที่สุดเท่าที่ Everest เคยมีมานะครับสำหรับ Next Gen Everest เนี่ย นับเป็นรถ SUV ขนาด 7 ที่นั่ง ซึ่งเป็นรถอเนกประสงค์ที่เราต้องการจะชูในเรื่องของความบึกบึนแข็งแกร่งนะครับลุยไปได้ในทุกสภาพถนน เรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยแน่นอนครับจุดที่เป็นไฮไลท์ที่สุดก็คือในเรื่องของไฟหน้านะครับระบบไฟหน้าที่เราให้จะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับซึ่งเป็น LED พิเศษปรับสูงต่ำได้เองนะครับตามสภาพต่างๆ เวลาเราบรรทุกหนัก พร้อมกันนั้นเนี่ยเวลาเราหมุนพวงมาลัยนะครับไฟหน้าก็จะสามารถเลี้ยวตามพวงมาลัยได้ด้วยนะครับเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟหน้าก็จะสามารถบังคับได้ตามพวงมาลัยของเราเองเพื่อเพิ่มความส่องสว่าง และถ้าเป็นฟีเจอร์ที่สำคัญที่สุดก็คืออะไรสำหรับไฟหน้าก็คือเมื่อเวลาเขาเรียกว่าอะไรครับรถมีการเปิดไฟสูง เมื่อเวลารถมีการสวนมานะครับไฟหน้าก็จะทำการลดไฟเพื่อไม่ให้ไปแยงตารถที่สวนมานั่นเองเพราะนั้นก็จะเป็นไฟที่ถือว่าทันสมัยที่สุดในรุ่นของ Next Gen Everest นะครับส่วนอื่นนะครับเราก็จะเห็นในเรื่องของกล้องหน้านะครับสำหรับในตัวของด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นตัวคันนี้มีกล้อง360องศาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะมีทั้งด้านหน้าด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง ก็จะทำให้ลูกค้าเวลาใช้งานของรถต่างๆ ก็ใช้งานได้ง่ายมากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างบ้างนะครับ ด้านข้างแน่นอนครับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดรถมีการดีไซน์ให้มีความกว้างที่เพิ่มมากขึ้นนะครับด้วยล้อด้านหน้านะครับและล้อด้านหลังก็จะถูกถ่างออก 50 มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นตัวรถก็จะได้ความบึกบึนเพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้ห้องโดยสารต่างๆ แล้วก็การลุยต่างๆเนี่ยทำได้ง่ายมากขึ้นดีมากขึ้นเพราะฉะนั้นตกแต่งด้านข้างแบบใหม่ถ้าเราสังเกตนะครับชิ้นงานตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นงานแบบ 2 ชิ้นนะครับเหมือนมีคิ้วล้อในตัวแต่เป็นคิ้วล้อที่เราทำสีไม่ให้ เพราะฉะนั้นก็จะได้เรื่องความหรูหรา มีคำว่าสัญลักษณ์ bi-turbo มาให้นะครับสำหรับตัวรุ่น Titanium Plus 4x4 นะครับก็จะรู้ทันทีว่า คันนี้ใช้เครื่องยนต์ bi-turbo หรือเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นั่นเองสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร จับคู่กับเทอร์โบคู่นะครับซึ่งเทอร์โบคู่เนี่ยจะสามารถให้แรงม้าสูงสุดที่ 210 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 500 นิวตันเมตรนะครับเพราะนั้นถือว่าเป็นเครื่องยนต์ท็อปที่สุดสำหรับดีเซลของเรานะครับแถมจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดอีกต่างหากเพราะฉะนั้นเวลาขับขี่แรงต่างเนี่ยอัตราเร่งต่อเนื่อง แล้วก็เร่งแซงได้ทันใจ ใช้งานรถได้อย่าง สนุกสนานเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูด้านข้างกันต่อ มีคำว่าไทเทเนียมอยู่ตรงนี้นะครับล้อยังคงเป็นขนาดขอบ 20 นิ้วอยู่ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็ได้เรื่องความหรูหราเรื่องของล้อด้วยนะครับ ตกแต่งโครเมียมรอบคัน พร้อมกันนั้นมีระบบ smart keyless ทั้งหมด เปิดปิดรถโดยไม่ใช้กุญแจนะครับราวหลังคามีมาให้พร้อม พร้อมกันนั้นยังคงมีตัวที่เราเรียกว่า Panoramic Moonroof นะครับ เพิ่มความหรูหราและก็ได้ในเรื่องของเขาเรียกนะครับ ใช้งานในห้องโดยสารที่มีความกว้างขวางเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับสำหรับตัว Next Gen Everest Titanium Plus นะครับ นี่คือเอกลักษณ์ ของรถ SUV 7 ที่นั่งอย่างแท้จริงนะครับ ด้วยไฟท้ายที่เราเรียกว่าไฟท้ายแบบ Signature เป็นลายเซ็นของตัว Next Gen Everest เลยนะครับ ที่จะมีไฟท้าย LED ยาวมันจนถึงฝาท้าย และก็ให้มิติของตัวไฟท้ายได้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นมีโลโก้เขียนคำว่า Everest พร้อมพลาสติกเคลือบไว้ ทำให้ดูสวยงามเพิ่มมากขึ้น สำหรับฝาท้ายของ Next Gen Everest นะครับรุ่น Titanium Plus 4x4 ยังคงเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ และยังคงเป็นแบบ hand free ก็คือไม่จำเป็นต้องใช้มือในการสัมผัส แค่เราใช้เท้าเตะนะครับเราก็จะทำการเปิดฝาท้ายให้เองโดยอัตโนมัติ เพราะนั้นเวลาเราขนของ 2 มือสามารถหยิบใส่ได้เลยทันที เมื่อเปิดออกมา ไฮไลท์ที่สุดก็คืออะไรครับสำหรับ Next Gen Everest รุ่น Titanium Plus 4x4 จะเป็นเบาะแถว 3 แบบพับไฟฟ้านะครับ ซึ่งเบาะตัวนี้จะสามารถพับได้เรียบ และก็ขนของได้มากขึ้นนั่นเอง เรามาดูภายในของตัว Next Gen Everest นะครับ ตัวนี้จะเป็น Titanium Plus 4x4 เมื่อเราเข้ามาภายในเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าความหรูหราที่สุดของ Next Gen Everest จะอยู่ที่รุ่นนี้นะครับ เรามาดูฟีเจอร์ตัวแรกก่อนนะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ในเรื่องของหน้าปัดนะครับ หน้าปัดที่เราให้จะเป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลแบบ full frame นะครับ แต่รุ่นนี้เราจะให้หน้าปัดขนาด 12 นิ้ว ซึ่งเป็นขนาดหน้าปัดที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีพวกกราฟิกต่างๆ ที่สามารถใช้งานได้อย่างสวยงาม พร้อมกันนั้นเรายังมีระบบที่เรียกว่า Selected Drive Mode นะครับ ซึ่งระบบตัวนี้ สามารถเลือกได้ถึง 6 โหมดสำหรับตัว Titanium Plus 4x4 นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ทั้งโหมด normal ปกติ หรือเลือกขึ้นไปถึงในเรื่องของ mud ในเรื่องของโคลน วิ่งบนทรายได้เลยทันทีนะครับ พร้อมกันนั้นมาถึงหน้าจอตรงกลางนะครับ เราจะเป็นหน้าจอ Sync 4 ขนาด 12 นิ้วนะครับ ซึ่งหน้าจอตรงนี้ก็จะได้เป็นแบบเขาเรียกอะไรครับ ใหญ่ที่สุดแล้วสำหรับในรุ่นของตัว Titanium Plus 4x4 นะครับ ซึ่งสามารถต่อในเรื่องของ Apple CarPlay Android Auto แบบไม่ต้องมีสายมาเสียบให้วุ่นวายนะครับ และยังสามารถเลือกตั้งค่าอุปกรณ์ต่างๆ ของรถได้ผ่านหน้าจอ Sync 4 ตัวนี้นั่นเอง อยากจะดูกล้อง360องศา หรือดูในเรื่องของระบบขับเคลื่อน4ล้อต่างๆ ก็สามารถดูในหน้าจอตัวนี้ได้นะครับสำหรับตัว Sync 4 นี้แอร์ที่เราเห็นด้านล่างนะครับ ก็แยกซ้ายขวาได้เหมือนเดิม สามารถควบคุมในเรื่องของแอร์ด้านหลังจากหน้าจอตัวนี้ได้ ควบคุมง่ายครับ แล้วก็หน้าจอมีกราฟิกที่สวยงาม ภาพชัดเจน แล้วก็ให้ความละเอียดสูงสำหรับหน้าจอตัวนี้ ลงมาเราจะได้เกียร์พิเศษ เกียร์ตัวนี้จะเรียกว่า e-shifter หรือก็คือเป็นเกียร์แบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ ระบบเกียร์ไฟฟ้าส่วนมากจะเป็นแบบหมุนถูกไหมครับ แต่สำหรับตัวนี้เนี่ยเราเป็นลักษณะคือเราไปสอบถามมานะครับ ลูกค้าชอบหัวเกียร์ลักษณะไหนในการใช้งาน ส่วนมากคำตอบของลูกค้าก็คือการใช้งานหัวเกียร์ลักษณะนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าใช้งานเกียร์ได้มีความถนัดมากขึ้น แล้วก็ มันได้อารมณ์ถึงความเป็นสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะนั้น Ford ก็เลยดีไซน์เรื่องหัวเกียร์เป็นลักษณะแบบเดียวกับเกียร์ ออโต้ทั่วๆไป แต่จริงๆแล้วเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ระบบไฟฟ้าทั้งหมด เมื่อเราได้เกียร์ไฟฟ้าสิ่งที่รถคันนี้ให้ก็คืออะไรครับ เรามีระบบช่วยจอดอัจฉริยะแบบ 2.0 ซึ่งระบบช่วยจอดตัวนี้ก็คืออะไร เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องเบรก ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง ไม่ต้องจับพวงมาลัย เราใช้นิ้วเดียวนะครับ กดไปที่ปุ่มตัวนี้ เราสามารถกดค้างไว้รถจะจอดให้เองโดยอัตโนมัติทั้งหมด รถก็จะสามารถถอยหลังเข้าจอดได้ และถอยจอดได้เป็นลักษณะคือแบบทางขนาน แล้วก็เข้าซองได้ทั้งคู่นะครับนั้นตรงนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายเพิ่มมากขึ้น ส่วนระบบขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับตัว Titanium Plus 4x4 ตัวนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนจากตัว Full Time กลายเป็น Part Time นะครับสำหรับในตัว Next Gen Everest ตัวนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มีระบบที่เป็น Drive Mode เข้ามาช่วยถึง 6 โหมด เพราะฉะนั้นทำให้การขับลุยอุปสรรคต่างๆ สามารถทำได้ง่าย พร้อมกันนั้นเราก็ใส่ตัว Diff Lock หลัง หรือระบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าที่ด้านหลังให้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ มันลุยได้ทั้ง on road แล้วก็ off road นั่นเอง ตัวต่อมาภายในที่เป็นที่เด็ดในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแท่นชาร์จไร้สายนะครับ เรามีมาให้เลยสำหรับรุ่นนี้ ช่องเสียบ USB ที่กระจกส่องหลังนะครับ สามารถใช้งานได้เลยทันที ไม่มีสายเข้ามาละเกะละกะนะครับ หรือช่องเสียบ USB Type A Type C และช่องเสียบไฟบ้านก็จะอยู่ที่ด้านหลังนะครับ มีให้ทั้งหมดเลย ตัวต่อมาที่เราจะพูดถึงนะครับ เราจะเรียกว่าเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ แน่นอนครับ รถเพื่อครอบครัวแล้วก็เป็นรถขนาดใหญ่ คือโดยส่วนมาก Everest จริงๆ แล้วก็จะมีฟีเจอร์ที่เทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่อยู่แล้วนะครับในรุ่นปัจจุบัน แต่ที่เป็น Next Gen เนี่ยเราจะได้อะไรที่มันพัฒนาและเพิ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยเราจะได้ในส่วนของ Adaptive Cruise Control หรือระบบล็อกความเร็วแบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติ แต่คราวนี้เราได้ออปชันที่เรียกว่า Stop and Go นั่นก็คือเมื่อเวลา รถ detect หรือจับรถคันหน้าได้นะครับ ถ้ารถคันหน้าหยุดรถจะสามารถควบคุมความเร็วจนถึงหยุดนิ่งได้ทันที เมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ไปรถก็จะสามารถควบคุมความเร็วต่อนะครับ เรามีหน้าที่แค่ควบคุมพวงมาลัยมีแค่อย่างเดียว เพราะฉะนั้นระบบนี้ก็ทำให้เราขับรถทางไกลง่ายเพิ่มมากขึ้น พร้อมกันนั้นยังคงมีระบบที่เราเรียกว่า Lane Keeping นะครับหรือระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางนะครับทำให้เราสามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัยไม่มีอาการหลับในได้ รถคันนี้ให้ระบบเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่เพิ่มเข้ามาใหม่อยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกเราเรียกว่าระบบช่วยการหักพวงมาลัย เมื่อเวลารถตรวจสอบได้นะครับ ว่ารถเรากับรถคันหน้าใกล้มากจนเกินไป รถจะทำการสนับสนุนในเรื่องของตัวเตรียมให้เราหักพวงมาลัยได้อย่างรวดเร็ว มาช่วยเสริมแรงเราอะครับในการหักพวงมาลัย และที่มาใหม่อีกตัวก็คือช่วยเบรกขณะที่เรากำลังถอยหลังนะครับ มีอะไรขวางอยู่ที่ด้านท้ายนะครับ รถจะทำการเบรกให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ ตามความเร็วที่กำหนดไว้ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น เพราะนั้นนี่ก็คือทั้งหมดในเรื่องของเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ แต่จริงๆแล้วเราก็ยังมีเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่เดิมที่ยังมีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพวก blind spot ตรวจจับจุดบอด หรือเวลาถอยแล้วมีเสียงเตือนก็ยังคงมีอยู่นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็คือเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ทั้งหมดนั่นเอง สุดท้ายมาในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับรถคันนี้จริงๆแล้วมีระบบความปลอดภัยครบถ้วนทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก ระบบกระจายแรงเบรก หรือระบบป้องกันความเสี่ยงที่รถจะเกิดการพลิกคว่ำเพราะฉะนั้นระบบเบรกของรถคันนี้เนี่ยเราจะมีระบบเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วย ซึ่งเป็นครั้งแรกของ Next Gen Everest นะครับมีให้ในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้ามาให้พร้อมเลยทันที และแน่นอนเมื่อต้องชนรถเราก็มีแอร์แบ็กให้ถึง 7 ลูกนะครับ 7 จุดนะครับทั้งคู่หน้าด้านข้าง ม่านนิรภัย และก็หัวเข่าที่คนขับนั่นเองนะครับ พร้อมกันนั้นสำหรับ Next Gen Everest นะครับก็จะมีในเรื่องของการรับประกันเพิ่มเติมให้ จากแต่ก่อนเราเป็น 3 ปีแสนนะครับก็จะกลายเป็น 5 ปี150,000กิโล ใช้งาน 5 ปีเต็มๆ โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ทั้งนี้ถ้าลูกค้าอยากเข้ามารับชมรถตัวจริงได้ครับ สามารถเข้ามาดูที่งานมอเตอร์โชว์ได้เลยทันที แต่ถ้าไม่สะดวกสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดต่างๆ ได้ที่โชว์รูมของ Ford ใกล้บ้านของลูกค้านะครับ พร้อมกันนั้นลูกค้าสามารถสั่งจองผ่านระบบเว็บไซต์ของ Ford ได้เลยทันทีที่ www.ford.co.th ก็จะทำให้ลูกค้าสะดวกสบายในการจองรถง่ายมากขึ้น